ได้เวลาครับซื้อเลยพี่ซื้อให้มันหมดเลยนะ โอเคอ่ะพี่ซื้อละหมดแล้วนะครับนี่เหลือ900 gem ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปให้นะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเท่ๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have CPU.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 
ฝากไว้ด้วยครับกับ I have CPU ครับ
เอาละลูกเรือเรามาเดินหน้ากันดีกว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำการไปทำผลน้ำแข็งตื่นนะ เอ็งพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับกัน
เอา
ไม่พร้อมครับ
มึงไม่พร้อมกันเหรอ
ผมพร้อมแล้ว
ใช่มึงพร้อมแล้วใช่ไหมน้อง
ใช่ครับไปเลย
โอเคกูก็พร้อมเหมือนกันเอาล่ะคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยผมจะพาคนดูทุกท่านเลยนะมาทำผลตื่นนะครับทำแบบไหนทำยังไงตอนนี้เนี่ยมันมีผลตื่นทั้งหมดกี่ผลนะน้อง
สองผม
อ่า
ไม่ลายผลอยู่นะ
อัปเดตมาใหม่อ่ะสองแต่รวมทั้งหมดอาจจะสี่ห้าผลเนี่ยแหละ
ประมาณนั้นนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วมีผลอะไรบ้างนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยพวกพี่ทำการมาทำผลตื่นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยละกันอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งโอเคครับใครพร้อมแล้วก็ Let's go ไปดูกันเลยเอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมีผล สองผลนะครับก็คือผลที่เรากินไปละก็คือเป็นด้านของนี่เลยครับผม น้ำแข็งเนาะที่ผมจะทำในวันนี้แล้วเราต้องมีผลอย่างเงี้ยอีกหนึ่งผลนะประมาณนี้เลยปะนำหน้าเลยครับผมลูกน้องพี่ไปเลยเฮ้ย ไม่บ้าหรอ
ผมไม่มาตื่นทุกคนนะครับพี่
เย้เอ็งเถื่อนเกินน้องเอ็งเวอร์ไปเป้า
การ
เอ็งโคตรเวอร์เลยน้องชายโหเท่ว่ะเท่ว่ะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทำแม็กมาละกันเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าละกันถ้าเกิดคนดูชอบเนี่ยมาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับน้ำแข็งตื่นในวันนี้ อย่าลืมนะครับเตรียมอัญมณีไว้ด้วยละกันตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีเดี๋ยวผมก็ไปเติม Robux เลยละกันนะครับก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเราเดินมาตรงนี้ครับ เดินทางมาตรงนี้เลย มันจะอยู่ด้านหลังเนาะจะเป็นบ้านเก่าๆนะครับบ้านหลังหนึ่งเลยนี่เจอแล้วนานๆที่ผมจะกลับมาทำ King Legacy ช่วงนี้ก็น่าทำ King Legacy แล้วนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วกดเข้าไปเลยเราต้องจับผลปะ จับไหม แป๊บหนึ่งนะทำไมพี่กดไม่ได้วะ แป๊บหนึ่งแป๊บทำไมพี่กดไม่ได้อะ อ่ะลองจับดูดิ เอ้า ไหนอะมันบอกว่าโชคดีโชคดีคืออะไรวะ
เดี๋ยวรอพี่ดิพี่เดี๋ยวรอมันจะ teleport ให้
เอาเหรอต้องรอใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะโอเคพี่รอแล้วนั่นน่ะ กูรอนานเกินไปหรือเปล่าเนี่ยน้องชาย
ไม่รู้ว่าพี่
เอ้า
ก็รอนานเหมือนกันแหละ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
กดใหม่ครับพี่
ก็พี่กดหลายรอบแล้วนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคนดูเนี่ยจริงๆเนี่ย บั๊กเหรอ
พี่ไม่อ่ะ
ใครมา อะไรนะ
แป๊บนะพี่
มันบอกว่าพี่มีหน้ากากไหมยืมผมเปล่า
ผมว่า
อ๋อต้องมีหน้ากากด้วยนี่หว่าใช่ไหม
หน้ากากน้ำ
เนี่ย
ใช่
แข็งไง
มันใช่ใช่ใช่แล้วหน้ากากเอามาจากไหนเอามายืมก่อนเอามายืมก่อนน้องมา
พี่ พี่
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวเตรียม
trade มา trade ไหนวะคนไหนวะ ใช่คนดูเพราะว่า
พี่เปล่า
มันอัปเดตใหม่มามันต้อง trade ของด้วยเพราะว่ามันต้องใช้หน้ากากใช่ไหม
คนโจโจเนี่ย
คนไหนอ่ะเองชื่ออะไรอ่ะ trade มาใหม่ดิ
เนี่ยคนเนี่ยโจโจเนี่ยโจโจอ่ะ
ไหนวะโจโจคนไหนวะ
เนี่
โอเคอ่ะนี่
ย ยังไม่ถึง
ใช่ไหม ครับเวลพี่ไม่ถึงเหรอ
เวล
เวลตันเปล่า
โอ้ต้องเวล
3350ว่ะ
3350โอ้อีก50เวลโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มก่อนละกันนะครับผมไปเราลุยเลย เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมก็คือว่าผมเนี่ยจะตีบอสเลยน้องๆบอกว่าไม่ต้องให้พวกผม
พี่
give ก็ได้พี่ตีเลยคือตีให้มัน drop อ่ะคุณผู้ชม drop หน้ากากอะเนาะก็คือพวกการเสกบอสเนี่ยหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมต้องไป ตี monster ข้างล่างนะครับให้มัน drop ก่อนซึ่งใครอยากทำแมกมาเนี่ยก็ไปอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมที่พี่พูดเนี่ยน้องชาย
ถูกครับพี่
ใช่นั่นแหละก็คือต้องไปฝั่งหนึ่ง
ครับ
คือว่าพี่อ้วนสุดหล่อ
โอเคครับน้องชาย
ให้พี่เขาตีให้พี่เขาตีหน่อยพี่เขาไม่ได้ตีเลย
กูน่าจะไม่ได้มึงเนี่ย
พี่ตี
ได้ได้อ่ะแต่ว่ามันไม่
ดอกไม้ดอกไม้พี่
drop ไม่ drop ไม่ drop ไอ้เหี้ยไอ้กูซื้อคูณสองจริงหรือเปล่าเดี๋ยวน้องชายเอาต่อเลย
เดี๋ยวกันนะพี่
ว่าไง
ไม่
เดี๋ยวกันละ
ตอนนั้นพี่เล่นแบบเกาหลีเหรอ
ตีก่อนเลยก็ได้
พูดครับ
อะไรนะ
ตอนนั้นพี่เล่น
ตีก่อนเลยก็ได้
ต่อเลยครับ
นานๆพี่มา
ต่อเลยให้พี่เขาตีผมไม่ตี
ตอนนั้นผมช้อนไปพี่โคตรดีอะพี่สอง
ให้พี่เขาตีคนเดียวเลยให้พี่เขาตีคนเดียวเลย
มาคือผมก็ไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้วนะครับก็เลยโอเคกูกลับมา come back come down ดีกว่า วันนี้ก็คือแบบผมจะ
Comeback คำเดียว
ทำให้ได้นะครับด้านของ skill awake ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าพี่จะทำอ่ะวันพรุ่งนี้ค่อยแม็กมาแล้วกันไม่ได้น้องชาย ต่อเลย
ไม่มัน 700กว่าเจมนะพี่
ใช่
พี่มี1,500 gem ละพี่เติมมาละ
อู้
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อคิดว่าหา
เออนะ
ผู้ใหญ่ใจดีครับพี่บาส
เอง มาพวกเรามาตีหากันเถอะ
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีชื่อบาสใช่ไหมครับผู้ใหญ่ใจดีชื่อบาสใช่ไหมครับเมื่อกี้
อยากได้
ครับครับ
อ๋อ
รอดับ
อุ้ยแอร์
รอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณบาส
ผมหน่อยพี่แอร์ผมหน่อยแอร์หน่อยแอร์หน่อย
มึงพูดใหม่ดิบาสอะไรนะ
ผมจะไปอัดตูดบ้านพี่เว้ย
ใช่เหรอขนาดนั้นเลยเหรอบาสมึงเกเรนะเนี่ย
ใช่ใช่พี่
แล้วบอก
เกเร
อ้นเกเรสุดท้ายตัวเองเกเรนั่นนี่
บอกพุทธอะเอามาปะ
เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วใช่ไหม
ดาบ
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วมา
ซอสบัดดี้ซอส
ไหน
โอ้
ไหนไหนพี่ใส่ดิ
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
พี่ใส่ดิ
น่าจะใช่นะ
พี่ใส่ไหนพี่ใส่
ไปเกาะแรก
ไหนไหน
อ๋อนี่เป้า
กัน
ใช่ไหม
เออใช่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 
ใช่ใช่
โอเค
ใช่ใช่
ปะเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาหน้ากากนี่แหละไปส่งให้บักลุงตัวนั้นนะกับ
ไปก่อนแรกเลย
ด้านของผลปีศาจด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่พี่
ครับ
ต้องมีผลปีศาจด้วยนะ
ต้องใช้ผลปีศาจนะครับเดี๋ยวผมสุ่มให้ครับ
เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่มีแล้วพี่มีแล้วพี่มีแล้ว
ผมมี
ไม่
โอเค
ครับครับ
โอเค มาลุยเลยเอ็งคิดว่าพี่ชนะมันไหม
อ๋อยากนะครับผมอยากไว้ก่อน
เอา เอาเอาเอา
ยากมากครับ
เอาบักตัวนี้
พี่ก็
มันยาก
มันอย่างเดียวก็ได้พี่
เอาบักตัวนี้เอา
เอาไปเลยพี่
พี่ใช้ดาบ ธนูดาบฟินิกซ์ตีจากระยะไกลก็ได้
โอเคก็คือแนะนำให้พี่ใช้ดาบฟีนิกซ์ใช่ไหม
ครับ
แต่ผมก็เคียวผ่านนะพี่
เอางี้น้องเอาดาบเรือมาให้พี่ยืมไปแป๊บเดียวเอง
อ่ะได้ได้ได้อ่ะรับเทรด
โอเคสวยสวยสวย thank you น้องชาย
มันมีคนเล่นกับผมอีกหนึ่งคนนะพี่
อ่ะได้
มี
อย่าลืม
อ่ะรับเทรด
ศักดิ์ศรีของผม
มา
รับเทรด
ขอยืมหน่อยละกันขอยืมหน่อยละกัน
โอ้
ไหนอะ
โอ้
หรือเวลพี่ไม่ถึงอีกแล้ว
อ้าว พี่เวลไม่ถึง
เอออ๋อต้อง
พี่เวลไม่ถึง
โอเคต้องเอาง่ายตอนเนี้ยเทรดได้คือต้องมีเวล
พี่ พี่สุด
ประมาณ
ต้องเวลพี่ต้องเวล
300 3,350ใช่ไหม เออ
พี่ต้อง
ครับ
นั่นแหละ
เวลตันพี่ต้องเวลตันพี่ถึงจะเทรดดาบนี้ได้
มาเลย
เราเวลตันเท่าไหร่ล่ะเกมนี้เนี่ยตอนนี้
ประมาณ 400
3,400 พี่ 3,400
3,400ครับ
400
400
3,400โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ไปต้องไปฟาร์มนะ
เอ้ยพี่จะเอาดาบมุรามาสะก็ต้องไอ้นี่เหมือนกันนี่หว่า
3,400เหมือนกัน
เออ
เออ
ผมทำ
แนะนำถ้า
พี่ เลยพี่
พี่มีสามดาบพี่ก็ใช้สามดาบตี
ซื้อตึกภาพเลยพี่
โอเค มางั้น
สามดาบสามดาบ
นอน
เดี๋ยวผมใช้อาดาบฟีนิกซ์แล้วกันเนาะ
โอเคโอเค
ครับใช้ดาบฟินิกซ์ครับ
โอเคได้เลย
ผมแนะนำดาบฟินิกซ์เลย
มา
มีตาการลงดัน เลือด
ขอ
ดาบ
มอนคือ
เอาก็
เอ้ยพี่เออพี่ใช้เคียวดีกว่าไม่
1,500,000 นะครับ มอน1 ล้าน
ผมเชื่อละพี่ใช้เคียวดีกว่าพี่ใช้เคียว
เคียวก็ได้
เคียว
ได้
ใช่ไหม
ดูดเลือดเพราะมอนในนั้นตบโคตรแรงเลยพี่
เคียวผมได้
โอเค
เออใช่มันแรงจริงถ้ามีเคียวก็ใช้เคียว
กูกลัวตายแบบมึงพูดซะแบบกูกลัวมาก
สกิ
อ่ะพี่ไปนะ
ใช้เคียวผสม
ลมอน
กลัว
ธนูฟินิกซ์ก็ได้ครับ
ตื่นโคตรโหดพี่
พี่ไปแล้วนะทำไมกูไปไม่ได้วะโอเคมา let's go
เลือดน้อยค่อยใช้เคียว ถ้าพี่ ทำ รอครับ
มาคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ต้องมาสู้กับตัวเองนะเฮ้ย เดี๋ยวมันบั๊กอ่ะอ๋อตกใจหมดเลย โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูตาย เร็วจังอะทำไมเร็วจังอะพูดถึงนะ คือถ้าเกิดพี่ตายนี่คือพี่ต้องเอาผลมาใหม่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมโอเค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ลองพี่
นี่ไง มาดิครับมาดิครับคือไม่ได้เล่นนานแล้วนะต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ติดตามผมจาก King Legacy มาเนิ่นนานนะ โอเควันนี้ผมต้องกลับมาละนี่ มา ก็สู้ถือว่า monster เลือด1 ล้านกว่าเนี่ย ตียากอยู่นะครับต้องใช้เวลาในการสู้กับเขาเนาะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตกอตอนที่ผมเนี่ยตบเสร็จเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะนานเกิน มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปกับน้องๆเลยนะครับก็น้องๆก็อยู่ในดิสนี่แหละนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวคลิปวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะทำโยรุ V2 นะครับผมก็น่าจะทำแหละ เดี๋ยววันเนี้ยผมอยากทำให้ได้เลยแต่ก่อนอื่นต้องไปฟาร์มเวลก่อนนะครับนั่นแหละครับคุณผู้ชม มา เดี๋ยวเราจะไปลุยกัน นะจ๊ะน้องๆมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกับน้องๆเลย เดี๋ยวผมจะตีด้านของเรือด้วยนะ เดี๋ยวเราตีเรือไหมเดี๋ยวพี่เอาน้ำแข็งไปตีเรือไหม เดี๋ยวพี่เสกเรือให้
ได้หมดพี่
มาโอเคเดี๋ยวพี่จะเสกเรือให้น้องๆนะครับเดี๋ยวเรามารีวิว
ตีครับพี่ตี
skill กันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ย จะสุดๆเลยละกันก็กลับมากับเล่นการเล่นกับ King Legacy คือผมอะไม่เคยอัดคลิปตอนเวลาแบบประมาณเนี้ยคุณผู้ชมคือวันนี้ผมอัดเช้ามากนะครับคือผมอัดทุกครั้งเนี่ยจะอัดตอนดึกเนาะอาจจะเบลอๆพูดเลยมั่วๆหน่อยขออภัยด้วยเอาง่ายนะครับผมเลเวลเนี่ยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะถึงจะตีกับไอ้ monster นี้ได้นะครับผมที่ผมทำ EVO ของ skill น้ำแข็งเนี่ยแต่ว่าต้องมีหน้ากากแล้วก็ผลปีศาจของผลนั้นแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าพวก ผลสั่นสะเทือนอะไรพวกเนี้ยน่าจะไม่ต้องใช้หน้ากากใช่ไหมน้องๆไม่ต้องใช้นะใช้แค่
ใช่
gem แล้วก็ผลปีศาจโอเค ได้เวลาครับซื้อเลยพี่ซื้อให้มันหมดเลยนะ โอเคอ่ะพี่ซื้อละหมดแล้วนะครับนี่เหลือ900 gem นะครับผมก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยก็มาเจอกันในการล่านะครับโยรุ V2 เนี่ยนะครับผมจะล่าให้ได้เลยนะหลังจากนั้นก็เริ่มล่าดาบใหม่นะครับผม Evo skill ยากไหมเนี่ย Evo skill
ก็ตีเจ้า10ตัวถ้าอีโวหนึ่ง skill ตีเจ้า10ตัว
Evo 1 skill นี่คือเราได้พลังสีเขียวนั้นมาจากไอเรือละแล้วก็ต้องมีสร้อยใช่ไหมแล้วก็คือเราแค่นี้เหรอหรือว่าไง
แล้วก็ อ่า
ไม่ถ้าเป็นโยรุอ่ะไอ้นี่ถ้าเป็นโยรุถ้ามีอันนั้นปุ๊บคือสามารถอีโวได้ทั้งดาบเลย
อ๋อ
พี่คิดว่าพี่หมายถึงมุรามาสะ
คือ อ๋อถ้ามูรามาสะนี่คือต้องตีนู่นตีนี่อยู่ใช่ไหม
ใช่
โมเราสาต้องตีเจ้า10ตัวกับ50เจมเพื่อแลกหนึ่ง
โอเคครับผมได้มาเดี๋ยวเรามารีวิวด้านของผลปีศาจก่อนละกันเนาะมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะรีวิวเลยละกันนะครับอุ้ยเหมือน skill ทำ damage ด้วยนะ อ่ะ skill แรกนะครับผมเสือพยัคฆ์น้ำแข็งนะครับผมชื่อโคตรเท่ ว้าว อย่างเอาอะดูดิ โคตรเท่เนาะเอ็งหนีไปก่อนพี่ขอทำปกคลิปก่อนเอ็งหนีไปก่อนโอเค เอ็งหนีไปก่อนน้องโอ้โหไม่ทันละกูอ่ะ skill ที่2นะครับจะเป็นแบบนี้อันนี้เนี่ยผมเห็นนะโคตรโกงนะครับผมคุณผู้ชมโกงมากลองดูยิงไปนะครับปุ๊บอันนี้เนี่ยจะโกงมากเลยแล้วก็อันนี้นะ โอ้สุดยอดมากนะครับผมนี่เป็นไง เท่เนาะน้องชาย นี่ อย่างเฟี้ยวเลย อันนี้นะครับผมเป็นเสือนะครับเสือโคร่งวิ่งไปแล้วก็กระสุนเนี่ยผมชอบท่ากระสุนสุดๆนะครับ
พี่ถ้า
skill C นะครับเป็นแบบนี้บุ้ม
ใช้สกิล นะ
เว้ยพี่
อย่างนี้เลย
มีคนไม่แอร์ไลน์มีคนไม่แอร์ไลน์
แล้วก็ skill V ล่ะเป็นยังไง โอ้เป็นอย่างนี้เหรอจิ้วจิ้วอย่างนี้เหรอ ยิงบนฟ้าขึ้นไปนะแล้วก็ลงมาประมาณนี้ skill
พี่
E ก็คือบินแบบนี้เลย อุ้ยหล่ออ่ะหล่อเท่จริงๆ
พี่ skill บินทำ damage ด้วยพี่
ก็คือปล่อยใช่ไหมบุ่มอย่างนี้ปะ
ปล่อยปุ๊บแล้วมันจะไประเบิดแล้วมันจะโดน damage พี่
โอเคครับป้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยเรือเลยดีกว่านะฮะ
พี่
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะครับผมเอาไหมก็ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อเลยละกัน ซื้อเรือเลยนะเรือลำเดียวนะน้อง จัดไป
ครับพี่
ซื้อละ ลุยเลยครับลุยเลย มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่บินได้ไหมโอเคบินได้เรืออยู่ตรงไหนอะ
ไม่เห็นตำแหน่งเรือ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เปิดให้นะโอเคตามพี่มา มันอยู่ประมาณเนี้ย ตรงที่เกาะของบิ๊กมัมอะ เกาะบิ๊กมัมอะหลังเกาะบิ๊กมัมมั้งน่าใช่นะน่าใช่ มาเลย ไม่ถึงด้วย
ที่เรางอแงชีวิตการทำงานเลย
ดาบพี่ทำใช่ปะ ไอ้ดาบไอ้เดี๋ยวรู้ V2 พี่ทำพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่น่าทำเย็นนี้แหละน้อง เย็นนี้แหละเย็นนี้แหละ
อันนี้5 โมงยังไม่ถึงเย็นใช่ไหมพี่ อ๋ออ๋อ จมน้ำตาย แนะนำพี่อย่าใช้
เรือเป็นไร
skill ไอ้ที่มันล็อกน้ำแข็งไว้อะอยู่กับน้ำอ่ะพี่อย่าใช้
โหน้ำแข็งก็โกงนะเนี่ย
ผมเอาไปลากเข้าหัวยังได้พี่
มันสามารถแบบสร้างพื้นน้ำแข็งใหญ่ให้เพื่อนยืนได้
โอ้มันเอ้ยมันแข่งเรือได้ด้วยเหรอ
แข่งได้พี่แข่งได้
โอ้โห
พี่ต้องยิงให้อยู่ถ้าท้องเรือ แต่มันจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่ไม่ใช้ผลน้ำแข็ง
เอาละครับเรือล่มแล้วมาเดี๋ยวพี่เอาแล้วคือพี่ก็จมน้ำไม่ได้ดิน้อง
ต้องใช้ ต้องใช้ขาดำ
อ๋อได้ละพี่ได้ละพี่ได้ละโอเค ไหนเอ่ยไหนเอ่ยกองกองกอง กองกองเผื่อ drop ดาบด้วยไง <laughs> ถ้าเกิดว่าได้ดาบก็โอเคเลยนะเนี่ย โอเคนี่ โอเค โอเค ได้ไหมโหได้แต่เงินว่ะพี่มีแต่เงินมีแต่ทองว่ะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับได้แต่เงินครับ
พี่จะได้อะไรมาลุ้น
สวยครับได้แต่ทองครับ
ไม่หากันมานีพี่
โอ้โห
ได้อะไรยังไม่อันเดียว
พี่ไม่ได้เลยเลยครับพี่ไม่ได้เลยเลยครับ
กล่องเลยเหรอ
สักกล่องแล้วครับได้แค่เงิน
ไม่ได้เลยเลย
ครับ อย่างท้อเลยคุณผู้ชมก็เดี๋ยวดูก่อนว่าคลิปน่าจะทำโยรู้หรือเปล่าเพราะว่าโยรู้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำยากพอสมควรน้องๆเนาะ
ในชีวิต นี้
ก็ ต้องอดทนด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องทำนู่นทำนี่ต้องแบบ โอ้ยากอยู่นะผมว่ามองว่ายากอยู่เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาต ไปฟาร์มก่อนละกันนะครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผมสอนเอาวิกผิดๆขออภัยด้วยกันน่าจะไม่ผิดแหละเพราะว่าเราได้หน้ากากมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปให้ลุงนั้นนั่นเองนะครับพร้อมกับผลปีศาจที่เราจะเอาเวกด้วยนะครับเช่นผมจะเอาเวกน้ำแข็งก็ผลน้ำแข็งไปด้วยนะครับแค่นี้แหละแล้วก็ไปตีกับตัวเองเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้เจมเนี่ยซื้อนะครับอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะครับน้องๆก็ซื้อแล้วโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายครับ see you ครับผม